สวัสดีครับผม นี่แหละข่าเหลืองเราก็มี ว่ากันว่ามีราคาแพงเนาะครับเนาะอันนี้ก็เลยสิ ขุดเอาไปขยายพันธุ์นำแล้วก็ไปแบ่งปันพี่น้องนำ งามครับนี่ สวยๆเลยนี่ข่าเหลืองเพิ่นให้มา นี่แหละครับ กอนี้ กอใหญ่ๆนี่แม่นเลยครับนี่ ต้นสูงว้าย สูงท่วมหัวเลยพุ่นลำต้น อันนี้ก็แม่นครับผมกอนี้ก็แม่น กอใหญ่ๆเลยหนึ่งกอ สองกอ สามกอนี่ครับผม แล้วก็ทัดไปนั่นก็ข่าทั้งเบิดเลยครับผมนะอันนั้นข่าบ้านเฮาข่าใหญ่ข่าหยังบ้านเฮาเนี่ยครับผม แต่ข่าเหลืองนี่อันนี้ กอนี้ครับ แล้วก็กอนี้ แล้วก็ กอนี้ครับผม